สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สุขศรีนะคะ อยู่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีคุณลูกค้าขาเลือกชมเลือกช็อปผ้าไหมสวยๆเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าขาวันนี้สั่งซื้อสีเหลืองทอง 2 ชิ้น คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ราคาเหรอคะ2ชิ้นนี้ 980 บาท 2 ชิ้นนี้ 980 บาท คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะก็จะได้รับนะคะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์ใบใหญ่ ๆ แบบนี้ 2 ชิ้นเลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยวทางร้านขออนุญาตเลือกสีให้นะมีหลากหลายเฉดสีมากๆคุณลูกค้าคะใบใหญ่จัมโบ้เลย อันนี้สั่งทำมาพิเศษเพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะใส่โทรศัพท์ได้เลย เพราะว่าด้านในนะคะอัดโฟมนะคะซับโฟมให้อย่างดีเลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ราคาชิ้นละ 50 บาท ราคาชิ้นละ 50 บาทสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะสั่งซื้อเข้ามา 1 โหลนะคะ คุณลูกค้าขา 12 ชิ้น 600 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านยินดีค่ะ คุณลูกค้าคะแต่ขออนุญาตคละสีให้นะคะ คุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหาผ้าเนาะจะนำไปตัดเสื้อจะไปตัดชุดไทยใช่ไหมคุณลูกค้าเลือกใช้ผ้ารุ่นนี้แหละค่ะ คุณลูกค้าเลือกใช้ผ้ารุ่นนี้ได้เลยนะคะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดนะคะ เป็นเสื้อที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมนะคะ คุณลูกค้าขาที่มีความสวยๆเงาๆแบบนี้แหละคุณลูกค้าขาเห็นไหมเนี่ยนุ่มจับผ้าไปผ้ามาเห็นไหมผ้าไม่เป็นขุยไม่เป็นขนคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นค่อยวาง pattern ตัดเย็บนะ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อนะคะ ถ้าสั่งซื้อ 2 ชิ้นแบบนี้สามารถตัดชุดได้เลยนะ เพราะว่า 1 ชิ้นตัดเสื้ออีก 1 ชิ้นก็คือตัดผ้าถุง อีก 1 ชิ้นอาจจะตัดกระโปรงอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะตัดเป็นเดรสยาวนะคะ คุณลูกค้านะก็สามารถตัดได้เลยคุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 ชิ้นแบบนี้แหละค่ะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สุขศรีนะคะ อยู่อำเภอพัฒนานิคมค่ะ จังหวัดลพบุรี คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย ขนาดหน้าผ้า 100คูณ180เซนติเมตรขนาดหน้าผ้า 100คูณ180เซนติเมตรคุณลูกค้าคะนำไปตัดเสื้อได้นะ ใส่สบายด้วยนะ ใส่สบายซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือรีดง่ายใส่สบายมากๆค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสวมใส่ออกงานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้าคะสวมใส่ผ้าไทยสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราที่นะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมนะ นอกจากที่ทางร้านนะคะ จะจำหน่ายขายผ้าแล้วนะคะ นุ่มตัดใส่ด้วย แล้วก็ตัดให้คุณลูกค้าด้วยคุณลูกค้าจ๋าใช้เลยผ้ารุ่นนี้ดีงามมากๆคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ สั่งซื้อผ้าไปแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุ้มค่าคุ้มราคากับค่าตัดแน่นอนคุณลูกค้าค่ะเพราะว่านะคะถ้าที่ร้านตัดให้ด้วยก็ 1,390 บาทค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง ราคาค่าผ้าราคาชิ้นละ 490 บาท 490 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะแล้วสีเหลืองไม่ได้มีแค่สีเหลืองทองนะสีเหลืองไม่ได้มีแค่สีเหลืองทองคุณลูกค้าขาสีเหลืองเรายังมีอีก2เฉดอีก3เฉดเลยคุณลูกค้าขาก็คือสีเหลืองรวงผึ้งทางด้านหลังนี้ สีเหลืองรวงผึ้งทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นสีเหลืองที่อ่อนที่สุดคุณลูกค้าคะ รวมไปถึงนะคะ สีเหลืองสดใสก็จะเป็นสีเหลืองดอกคูณค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีเหลืองดอกคูณคุณลูกค้าค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเฉดสีก็จะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ ผืนนี้สีเหลืองมัสตาร์ดสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาตัดออกมาแล้วสวยหรูหรามากๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนก็เลือกก็ช็อปได้เลย คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะยังไงนะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้ EP นี้รีวิวสินค้าวันนี้คุณลูกค้าขาขอขอบพระคุณคุณพี่สุขศรีนะคะ อยู่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรียินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเนาะงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทย ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ถ้าที่นุ่มใส่อยู่เหรอ ที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นสีม่วงค่ะ จะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดสีม่วงที่เข้มที่สุด สีม่วงเฉดเข้มที่มีความสวย ไม่ใช่แบบว่าเข้มแล้วแบบว่าใส่แล้วแบบว่ามันไม่ขับผิวเนาะคุณลูกค้าค่ะมันมีอีกม่วงหนึ่งอยู่แต่นุ่มอะจะเลือกเฉพาะเสื้อที่ จะเลือกเฉพาะผ้าที่ใส่ได้นะคะ ทุกเฉดสีผิวไม่ว่าจะเป็นคนผิวขาวคนผิวสองสีนุ่มเป็นคนผิวสองสีเนาะหรือว่าคนผิวเข้มๆผิวฮันนี่อย่างเงี้ยก็สามารถใส่ได้คุณลูกค้าขาเวลานุ่มเลือกเฉดสีนุ่มจะเลือกประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้าขาสามารถเลือกช็อปได้เลยชอบเฉดสีประมาณไหนคุณลูกค้าคะถ้าเป็นเฉดสีม่วงที่นุ่มใส่อยู่สีม่วงเปลือกมังคุดใส่ได้กับทุกเฉดสีเลยคุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลย ถ้าชอบนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อเลือกซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าขาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีนะคะแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย แต่ถ้านะคะจะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เบอร์โทรเบอร์นี้แหละค่ะ 0890416008 นะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยจ้า